วันนี้มาตรวจงานบนหลังคาเลยนะ ความจริงอ่ะบุภาทำหน้าที่ก็คือออกแบบอาคารหลังนี้คิด BOQ คิดคำนวณงานเสนองานขายอาคาร ตอนนี้ก็ด้วยความที่ว่าอยากมาดูผลงานของตัวเองว่าหลังอาคารที่ออกแบบแล้ว ขายงานไปเรียบร้อยแล้วก็มาก่อสร้างให้ลูกค้าเนี่ย ตอนนี้ด้านบนหลังคาเนี่ย ตรงตามที่บุภาออกแบบไหม ตรงตามรายการคำนวณของวิศวกรไหม ก็เลยมาดูด้วยตาตัวเองเพื่อให้เห็นภาพความเป็นจริงของการทำงานจริง แบบไม่จกตา อาคารหลังนี้ออกแบบแล้วก็โดยทีมงานวิศวกรของ Happy Warehouse สนใจที่จะสร้างอาคารสำหรับทำโรงงานเป็นคลังสินค้า ติดต่อมาได้นะคะ บุภาเมขลา หรือสนใจที่จะดูผลงานก่อนก็ได้นะ ในเว็บไซต์โกดังโรงงานสำเร็จรูป .com